อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ก่อนที่เราจะเรียนให้นักเรียนทุกคนเลยนะคะ ยกมือขึ้นอ่านดูอาค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ในวันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เกี่ยวกับเรียนรู้ชีวิตพืชนะคะ อันนี้จะเป็นตัวชี้วัดที่เราจะต้องเรียนนะคะ เรียนรู้ชีวิตพืชก็คือ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการอะไรบ้างคะะต้องการแสง น้ำ อากาศ แล้วก็ธาตุอาหารในการดำรงชีวิต แล้วก็การเจริญเติบโตของพืชใช่ไหมคะ อ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช อะไรคือปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชก็คือ พืชนั้นจัดเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับคนหรือว่าสัตว์นะคะ เพราะว่าเราสามารถพบเห็นพืชดำรงชีวิตได้ในแหล่งที่อยู่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบนดินในน้ำหรือว่าในทะเลทรายนะคะ อ่ะดังนั้นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชจะแบ่งออกเป็นสี่ประการด้วยกันนะคะอ่ะสี่ประการอะไรบ้าง ประการแรกก็คือ แสง สองก็คือน้ำ สามก็คืออากาศ และสุดท้ายก็คือธาตุอาหารนะคะอ่านักเรียนจำไว้ด้วยนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชจะมีสี่ประการ หนึ่ง แสง สอง น้ำ สาม อากาศ และสี่คือธาตุอาหารนะคะอ่าเรามาดูประการที่หนึ่งกันเลยค่ะ คือ แสง อ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ แสง พืชต้องการแสงไหมคะ ดอกไม้ต้นไม้ต้นหญ้าต้องการแสงใช่ไหมคะ อ่ะดังนั้น แสงพืชต้องการ เนื่องจากว่าพืชนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ เพราะว่าในพืชนั้นจะมีคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนแสงเพื่อนำแสงนั้นมาใช้เป็นพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือว่าการสร้างอาหารของพืช คลอโรฟิลล์คืออะไรเอ่ย คลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์ก็คือเป็นสารสีเขียว พบมากบริเวณใบพืชนะคะ อ่าต่อไปประการที่สอง น้ำใช่ไหมคะอ่ะพืชก็ต้องการน้ำใช่ไหมคะเราจะต้องรดน้ำดังนั้น อ่ะพืชต้องการน้ำในการดำรงชีวิตเพื่อช่วยอะไรคะอ่ะเพื่อช่วยละลายธาตุอาหารที่อยู่ในดินทำให้รากดูดและลำเลียงธาตุอาหารเหล่านั้นไปยังส่วนต่างๆของพืชใช่ไหมคะ อ่าเวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็จะต้องรดน้ำพอรดน้ำแล้วธาตุหรือว่าปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปนั้นมันก็จะละลายแล้วก็จะดูดซึมใช่ไหมคะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือว่าใบนะคะ และพืชก็ยังใช้น้ำในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือว่าการสร้างอาหารของพืชนะคะ อ่ะต่อไป ประการที่สาม อ่าประการที่สามคืออากาศใช่ไหมคะอ่าอากาศเรามาดูกันเลยค่ะ อ่ะพืชต้องการอากาศในการดำรงชีวิตเหมือนกันนะคะโดยที่พืชนั้น ต้องการอะไรคะอ่าเรามาดูกันในภาพนี้จะมี แก๊สอยู่สองชนิดก็คือ ซี โอ ทู ที่เป็นสีชมพูนั้นเราจะเรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนที่เป็นสีฟ้าวงกลมที่อยู่ในวงกลมสีฟ้านั้น โอ ทู เราจะเรียกว่าแก๊สออกซิเจนนะคะอ่าอีกครั้งหนึ่ง สีชมพู ซี โอ ทู เราจะเรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนสีฟ้า โอ ทู เราจะเรียกว่าแก๊สออกซิเจนอ่าเรามาดูกันเลยค่ะ พืชต้องการแก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจ และต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับการสร้างอาหาร จำไว้ด้วยนะคะพืชใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ ส่วนในการสร้างอาหารพืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ในเวลากลางวันช่วงที่มีแสงพืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือว่าสร้างอาหาร และหายใจเอาแก๊สออกซิเจนออกมา ในเวลากลางวันนะคะ ในเวลากลางวันพืชจะสร้างอะไรคะ อ่าพืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือว่า สร้างอาหารแล้วก็จะเอาจะอะไรคะอ่าหายใจเอาแก๊สออกซิเจนออกมา ส่วนนักเรียนดูด้านขวามือ ในตอนกลางคืนในตอนกลางคืนช่วงที่ไม่มีแสงพืชก็จะใช้แก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจนะคะในช่วงเวลากลางคืน นักเรียนจำง่ายๆก็คือ ถ้าในเวลากลางวัน พืชเขาจะอะไรคะ อ่า พืชจะเอาแก๊สออกซิเจนออกมา ส่วนในเวลากลางคืน พืชเขาจะอะไรคะ อ่า เขาจะดึงแก๊สออกซิเจนเข้าไป ดังนั้นถ้าในช่วงเวลากลางคืน ถ้าเป็นไปได้ เราอย่าเอาต้นไม้หรือว่าดอกไม้ตั้งในห้องนอนของเรานะคะ เพราะว่าพืชจะแย่งแก๊สออกซิเจนที่เราใช้ในการหายใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาพืชนั้นไปตั้งในห้องนอนของเรานะคะ สุดท้ายประการที่สี่คือ ธาตุอาหารนะคะอ่ะพืชต้องการธาตุอาหาร ธาตุอาหารในที่นี้ก็คืออะไรคะ อ่า ปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปในดินใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้น พืชต้องการธาตุอาหารชนิดต่างๆที่มีอยู่ในดิน โดยที่รากของพืชนั้นจะดูดซึมธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช เพื่อทำให้พืชนั้นมีการเจริญเติบโตและก็แข็งแรงใช่ไหมคะ อ่า เรามาดูธาตุอาหารที่อยู่ในดินมีธาตุอาหารอะไรบ้าง อ่า ธาตุอาหารหลักพืชต้องการมาก และมีอยู่ในดินปริมาณน้อยนะคะ พืชต้องการมากแต่ว่าอยู่ในดินนั้นมีปริมาณน้อยคือธาตุอาหารอะไรบ้าง อ่าดูกันเลยค่ะ N N ตัวใหญ่คือธาตุอาหารที่เราเรียกก็คือ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียม อ่า อันนี้จะเป็นธาตุอาหารหลักนะคะ ต่อไป ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารรองก็คือพืชต้องการรองลงมาจากธาตุอาหารหลัก และมีอยู่ในดินปริมาณมากนะคะ ก็คือ ซี เอ แคลเซียม เอ็ม จี แมกนีเซียม S กำมะถัน อ่า อันนี้เป็นธาตุอาหารรองนะคะ ต่อไป ธาตุอาหารเสริม พืชต้องการน้อย มีอยู่ในดินก็ปริมาณน้อยเหมือนกัน มีธาตุอาหารอะไรบ้างคะ เอ็ม โอ โมลิบดีนัม เอ็ม เอ็น แมงกานีส ซี ยู ทองแดง แซด เอ็น สังกะสี ซี แอล คลอรีน เอฟ อี เหล็ก บี โบรอน อ่า อันนี้จะเป็นธาตุอาหารเสริมนะคะ อ่า ดังนั้น ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชมีกี่ประการคะเมื่อกี้อ่ามีสี่ประการหนึ่งคือแสงสองคือน้ำสามคืออากาศและสุดท้ายสี่คือธาตุอาหารนะคะสี่ประการนี้พืชต้องการเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีแค่สามประการมีอากาศแสงธาตุอาหารแต่ว่าไม่ได้รับน้ำอ่ะพืชก็อาจจะตายได้ใช่ไหมคะหรือว่าเน่าได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามได้หรือว่าย้อนไปดูวิดีโอใหม่ได้นะคะและในวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะให้นักเรียนทำการบ้านของสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าที่นักเรียนค้างอยู่นะคะอ่าอย่าลืมนะคะให้นักเรียนทำการบ้านของสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าที่นักเรียนค้างอยู่ทำให้เสร็จด้วยนะคะแต่สัปดาห์นี้ไม่มีการบ้านนะคะแต่ว่าให้นักเรียนดูวิดีโอให้จบนะคะเพราะว่าสัปดาห์หน้าคุณครูจะให้งานแต่สัปดาห์นี้ไม่มีงานนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าคุณครูมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์